สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดนักคำนวณ สำหรับ คลิปนี้ก็ มาชม ชุดพิเศษอีกหนึ่งชุดนะครับ งวดที่แล้วจับคู่ไม่เข้า แต่สูตรก็ยังเดินดีอยู่นะครับไปเข้าตัวชนเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็มาลองลุ้นกันอีกทีว่า มันจะได้ตัวไหนนะครับ ก่อนที่จะไปดู ตัวเลขก็ฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ แต่มันก็ ผ่านสัญจรมาได้นะครับ งวดที่แล้วจับคู่กันเป็นงวดที่9นะครับ2ตัวมันหลุดไปแต่มันเข้า สูตรละตัวนะครับ สูตรที่1ได้1 2สูตรที่2ได้8 1ก็ชนกันที่เลข1มาตัวชนนะครับ มาดูครับงวดนี้ สูตรที่1 1บวก1เป็น2 7 5 35 2บวก5เป็น7นะครับสูตรที่1ตัวนี้7บวกไปอีก1แต้มได้8นะครับ สูตรที่1ได้7กับ8สูตรที่2 5บวก1บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก5ก็ได้4นะครับ บวกไปอีก3แต้มนะครับ ก็เป็นเลข7งวดนี้ก็มีเลขชนกันอีกแล้วนะครับชนกันที่เลข7นะครับ ชนที่เลข7คลิปก่อนหน้านี้ ชุดเด็ดที่เข้า91มันก็มี7เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ชน7 3สูตร เพิ่มมาอีก1สูตรก็ชน7อีกนะครับ จับคู่ 7 4 7 7 8 4 8 7 7 4 7 7 8 4 8 7นะครับ งวดนี้มีเลขชนกันอีกแล้วนะครับ มันชนกันที่ 77 กับ 87 นะครับ นี่ครับสองสูตรนี้ชนกันนะครับ จะมาตามนัดหรือไม่ก็ต้องเป็นลุ้น ในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าสูตรเดินต่อก็มีเฮกันนะครับ แต่ถ้าสูตรไม่เดินต่อหรือหยุดเดินแอดก็ต้องขออภัยนะครับ อย่าโทษแอดนะครับ โทษสูตรนะครับ ชนกัน2ตัวนะครับ จะเบิ้ลหรือจะออก 77 หรือจะ 72 หรือ 78 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชนกัน2ตัว เน้นไปที่ วิ่ง 7 นะครับ ส่วนใครที่ชอบไปจับคู่กับ ตัวที่ท่านชื่นชอบก็นำไปเอา 7 ไปใส่เลยนะครับ มันชนกันที่เลข 7 ทุกสูตรเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ชอบ สูตรไหนก็เลือกไปชนไปจับคู่ได้เลยนะครับ สูตรที่ดังๆอยู่ งวดนี้ได้ 682 ก็ 76 78 72 ก็ได้นะครับ งวดที่แล้วแอดทำไว้ 10 สูตรนี้มัน หลุดไป 3 สูตรนะครับ แต่มันก็เข้าที่ 91 อยู่นะครับ ผ่านคัดตัวมา 1 2 3 4 5 6 7 7 สูตรนี้นะครับ ชนกัน 7 กับ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นแอดฟันไปที่ 78 87 นะครับ ถ้าสูตร 10ล่างคู่คี่ของแอดที่ใช้อยู่นะครับมัน ใช้มา33งวดงวดที่แล้ว ก็เข้านะครับมีหลุดมีเข้านะครับ10ล่างคู่คี่ นี่เป็นสูตรอยู่ด้านบนนะครับแคปไว้ได้นะครับ10ล่างคู่คี่เดินยาวเดินดีนะครับ มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับ หลุดงวดที่28 29ต่อกัน2งวดแล้วกลับมาเดินอีกนะครับ งวดนี้ได้เลขคี่นะครับ จะหลุดหรือจะเดินต่อก็ ไม่ทราบได้นะครับแต่คิดว่า มันจะเดินต่อนะครับเพราะฉะนั้น เน้นไปที่78นะครับหลัก10น่าจะเป็นเลข7นะครับ แต่หวยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มัน ต้องเล่นตัวกลับด้วยนะครับเทียบชน2สูตร2ชุดไม่ใช่2สูตรนะครับ2ชุดนี้มันชน77 78นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแอดจะหาแนวทางอื่นมาลงเพิ่มอีกนะครับไว้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ แต่เน้นที่2ชุดนี้พอนะครับแอดยังมั่นใจว่ามันจะเดินต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวลงเยอะ ท่านผู้ชมจะสับสนนะครับ จัดไปสูตรเดิมนี้ก่อนนะครับ เน้นๆ2ตัวนะครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เอาไว้ถ้ามันหลุดก็จะลงค่อยลงอีกชุดใหม่นะครับ สำหรับงวดนี้ ฟันไปที่77 78นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ